ตุมตึงตื้อดื้อดึมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม Terraria นะครับอยู่ในโหมด Master Mode ไม่ใช่ Legendary Mode วันนี้เราจะมาชีวิตรอดกันนี่ชีวิตรอดอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดไม้ก่อนเลยว่ะผมไม่เคยเล่นโหมดนี้นะ ใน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 คอมผมยังไม่เคยเล่นแบบจนจบเลยว่ะเคยเล่นแต่ในมือถือจบว่ะเดี๋ยวนี้เรามาลองกันเลย แล้วมาเริ่มด้วยโหมดยากซะด้วยอืมใจใจป่ามันได้ว่ะป่าหำเราจะตัดต้นไม้ก่อนเลยไม่ได้รู้อะไรมากว่ะในโลกเนี้ยเออ ก็แรกสร้างบ้านก่อนเลยแล้วกันเนี่ยแม่งเกิดในนรกแม่งไม่น่ามีอะไรดีอ่ะ แล้วเราจะสร้างบ้านก่อนเลยว่ะทุกคน basic เลยว่ะ basic เลยว่ะสร้างบ้านมัน basic เลยร้านค้าอู้เชี่ยคือซีรีส์นี้ผมว่ามันไม่เล่นสาย summon ดีกว่าว่ะเพราะอัปเดตหน้าแม่งสาย summon แม่งของเขาเยอะมากเลยว่ะ เราเล่นอ่าเราเล่นอัปเดตหน้าแล้วกันเพราะว่าอัปเดตนี้ผมเล่นสาย melee ดีกว่าแม่ง น่าจะยากดียากแบบสายแก่ใจเลยอะสมแล้วบอใจบอมักดีอะทุกคนไปเราเอ่อคราฟชุดเกราะกันเลยว่ะ ใส่เลยนี่เออเอาดาบก่อนแล้วกันเชี่ย แล้วดวงแบบว่าอย่างดีอ่ะดี legendary เลยนะครับทุกคนเออ แต่แต่แต่ขวานแม่งขี้หมาตดมากเลยเออไม่มี slime เลยว่ะแล้วจะเอาเจลมาทำไฟอย่างไหนวะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยผมว่าผม สร้างบ้านไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปหา อะไรสักอย่างมาทำเป็นไฟแล้วกันตอนเนี้ย เกมนี้ผมแบบว่าเซียนมากเลยถึงจะไม่ได้เซียนมากเถอะเราจะเริ่ม ออกผจญภัยใน สาม สอง หนึ่ง let's go ไปเดี๋ยวเรามาเกิดไหนเนี่ยโอ้เรามาเกิดใต้โลกเลยว่ะเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วกัน เราจะขึ้นยังไงดีใช้แพลตฟอร์มนะ ง่ายดีว่ะอ่าอ่าขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวค่อยมาทำให้มันดูดีอยู่นี้แล้วกันตอนนี้เอาแบบลวกๆไปก่อนว่ะทุกคน let's go ต่อทางขึ้นไปหน่อยแล้วกัน อืม เชี่ย เดี๋ยวผมขอตัดไม้เพิ่มก่อนแล้วกันว่ะเพราะว่าไม้แม่งจำเป็นจะจัดเลย ค่อยๆขึ้นครับทุกคน ช้าๆได้พาเล่นงาม หมาเราเจอไบโอมเห็ดนะ เก็บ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  เห็ดนี่เราสามารถไปทำยาได้นะครับทุกคน เราก็มาเก็บเลยอุ้ยเอ้า ฮะโดนอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งอย่างอย่างเวอร์อย่างเวอร์กูตกใจเลยโอ้ย โอ้โอ้ไอ้เหี้ยแร่อะไรเนี่ย เฮ้ยอ่ะ ไอ้สัสค่อยๆลงนะค่อยๆลงนะ ถือว่าอันตรายมากอันนี้หลุมศพเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลย แม่งน่ากลัวจะจัดเฮ้ย อุ้ยโดนกันดีก็ตายเออ เฮ้ยตรงนี้มีกองมึงเห็นเฮ้ยเอา เอา เอาไปสิตายมึงไปทำอะไรกันนะ มึงบ้าหรือเปล่านี่นี่นี่เราค่อยๆซ้อไปครับทุกคน อันตรายอันตรายเราค่อยๆซ้อมมันไปว่ะ อ่าอ่าชวับ อุ้ยเหี้ย อ่า อ่า มาเรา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 มา นี่โอ้โหเราข้ามมาได้เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  น่ากลัวน่ากลัวโอ้โหไม่มีอะไรเพิ่มเลือดเลยเชี่ย โอเคโอเคเรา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 ไม่ไปข้างล่างดีกว่าว่ะผมขึ้นข้างบนดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะโอ้โหแล้วเจอแร่ งี้ผมก็มีฮุกกันดิอย่างงี้ผมก็มีฮุกแล้ว อ้าว ก็แย่แล้วมันให้มาสิบสี่อันอีกอันนึงมันจะเหลือไปทำแปะอะไรวะเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างบนนี้มีรถรางสวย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 ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยยังไม่พ้นจากชั้นลาวาเหรอโอ้โหแล้วตาไม่ได้ฝาดรถรางจริงคนมันจะดวงดีอะเนาะ มึงเจอกูมึงเจอมึงเจอมึงเจอนี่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 เจนเจนมืดมืดมืดปักไฟก่อนปักไฟก่อน อืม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  ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยค่อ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 ยๆโอ้โห โดนชนไปดีโดนชนไปดีโอ้แล้วหลังพึ่ง โอ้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 กับดักกับดักแม่งเยอะชิบหายชิบแบบชิบหายเลย อุ้ยเอ้ามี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 แล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอ บ้านหลังนี้ผมขอของที่แบบดี อ๋อ โอ้ดียังดีว่ะยังดีว่ะได้ค้อนไม่ใช่ค้อนลูกตุ้ม เออเราต้องระวังเลยนะเพราะว่าแบบบางทีแม่งอาจเป็นกล่องกับดักอะไรเงี้ย โอ้ยผมขอขุดแร่เหล็กก่อนเลย ของจำเป็นอย่างยิ่ง ดูสิข้างล่างมีอะไรโอเคไม่น่าอภิลมเราต้องค่อยๆไปแบบจริงๆจังๆเลยอ่ะ อ่านี่ไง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  กับดักไม่ไล่แหลกไม่ไล่แหลกไม่ไล่แหลกโอ้โหลูกตุ้ม เอ่อมันจะไม่มีอะไรใช่ไหม ปุ๊บ สวย อุ้ยมูลหลอดเล็กขาวมูลหลอดเอาวะเราไปทางนี้ดีกว่าทุกคน อย่าอย่าอย่า อุ้ย อืมอืมอุ้ยเอ้า หัวใจมันกิ้งได้ไงครับ นี่ผมกลับมาแล้วอืมโอเคเราได้ความรู้ใหม่แล้วในการเก็บหัวใจที่แม่งกิ้งเป็นก้อนหินเลยอืมอืมอืมกันกันกัน เอ้า เออ บางอันแตกบางอันแม่งกิ้งนะ เพิ่มหัวใจไว้ก่อนเลยแม่งอันตรายจริงอันตรายจริง อุ้ยนี่ดาวตกจากการทุบไหด้วยว่ะแม่งเจ๋งไง เจ๋งแจ๋วอ่ะ ผมขอขุดหินก่อนแป๊บนึงนะ เฮ้ยไม่ใช่หินดิเหล็กเจอปึ้ง โดนกูไง อืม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 แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอุ้ยโอ้โห มึงก็แรงไป สวยได้เลือดกลับขึ้นมา คุ้ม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 หรือเปล่าไม่รู้อะแม่งตีแรงชี้หายเลย อุ้ย สวย โว้วโว้ว มึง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  กวนตีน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  เฮ้ยเอ้ยผีแม่งโอ้โห จ่าอะไรวะ อุ้ยอุ้ยเอ้ามึงมีสลามมาจากในนี้ด้วยหรอ มึงบ้าหรือเปล่า สวยสวยสวยตอนนี้แบบสวยจะจัดอะ อ่าเรามาเจอบ้านไปดูซิดูซิดูซิโอ้ยที่วาร์ปก็อืมถือว่าดีแหละเออสลามยักษ์ ขี้อ่ะ โอ้โห โอ้โหเกือบตายนะครับผมนี่ตรงนี้ถ้ามึงจะขนาดนี้นะเฮ้ยเฮีย ไม่มีไอ้เฮีย อยาอยามึงมาโดนตรงนี้ดิวะ โดนโดนจีโดนจีโดนจี ได้ลูกตุ้มบ้าหรือเปล่ากูตีเล็กนานเลย